เจริญธรรมค่ะคุณอา
เจริญธรรมครับ
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึกใจหายไหมแม้ว่าเราจะต้องกลับมาใหม่
ไม่ไม่ ไม่ใจหาย
<laughs> นะคะ
ผมคิดว่าเราชัดเจนในเรื่องของความร่วมมือในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชน
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องเสียกำลังใจ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องที่จะทำให้เรามีความเข้มแข็ง
อืม
ตระหนักในคุณของแผ่นดิน
ค่ะ
คุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลักก็คือเป็นเรื่องของความร่วมมือ
ค่ะ
ในการจัดงานเฉลิมฉลองครบ พระชนมายุหกรอบ
ค่ะ
อีกเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนของพระพันปีหลวง
ค่ะ
ฉะนั้นนี่เป็นเป็นความงดงามของภาคประชาชนที่ตระหนัก ของความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ไม่ใช่เรื่องที่เสียกำลังใจเป็นเรื่องที่ต้องภูมิใจ
อืม
ครับ
แต่วันนี้ก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อการชุมนุมถ้าแบบเจ้าอื่น <laughs> เขาเรียกอะไรนะยี่ห้ออื่นที่เขาอยากจะชุมนุมก็จะเห็นถึงความร่วมมือของเรากับของ
ผมผมคิดว่า ใช่ใช่ใช่
คือเราคุยกันได้ในส่วนของราชการใช่ไหมไม่ใช่ต้องมาอ่า
คือคือ เราเนี่ยต้องชัดเจนในเป้าหมาย
ค่ะ
กับวิถีทางกับเส้นทางของเรา
ค่ะ
นั่นหมายความว่าออกมาชุมนุมต้องชัดเจนทั้งยุทธศาสตร์และก็ยุทธวิธี
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือประชาชนทุกคนไม่ใช่ศัตรูกัน
ใช่ค่ะ
นักการเมืองก็ไม่ใช่ศัตรูยกเว้นว่าบุคคลที่มีพฤติกรรมที่ที่เนรคุณ
ค่ะ
ที่ทุจริตต่อบ้านต่อเมืองทำร้ายบ้านเมืองอันนั้นน่ะถึงจะเป็นศัตรูที่แท้จริง
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้ก็คาดหวังนะคาดหวังว่า
ใช่หวังว่า
อาจจะเป็นแบบอย่างอาจจะเป็นแนวทางให้กับผู้ชุมนุมไม่ว่ากลุ่มไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ
นะครับถึงถึงถึงงานสำคัญของบ้านเมืองถึงความร่วมมือที่ต้องแสดงออกร่วมกันในการเป็นพลังของชาติอันนั้นก็จะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
นะครับ
ควรจะละวางได้นะคะว่าเออไอ้ช่วงเวลาที่สำคัญมันคืออะไรอะไรสำคัญที่สุด
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะอะไรที่สำคัญกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่สุดคืออะไรนะคะ
ใช่ครับ
แหมนี่เป็นพี่เป็นแฟนคลับน้องเกดมากพี่ทำไม
ครับโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อน
น้องน้องเกดอ่ะค่ะ